ว้ายยังอยู่บ่อยู่นี่ เสียงอ้อมๆอยู่นี่ เฮ้อ ไอ้อัน รอรอสิสิ้นเดือนเอาเข้าไปสีให้ได้เด้อ หลายสอบเติบอยู่
ลุงอามเราขี่รถนี่กลับบ้านเลย
โอ้ลูกสิขี่รถนี่กลับบ้านเลย
ใช่
โอ้โหแล้วพ่อเอกสิไปทางไหนตอนนี้ พ่อเอกขี่ซาเล้งน้ำก้นบ่
แม่
ที่ได้เอาเขาสีลงไปให้ป้าเจ้าเขา บ่มีข้าวขายแล้วหมดแล้วเขาสั่นว่า <laughs> โอ้ต้องเติมตลอดเลยตอนนี้ ถังมันบ่หัว โอ้ โอ้ยบ่หลือเปลี่ยนนะเว้ย ละเฮยทิ่มมันนะ <laughs> ฮะ ค่อยเติมทีละหน่อย <laughs> ไปเร็วไปเร็ว ระวังรถเด้อลูกระวังรถเด้อ หอดทางแยกระวังรถระวังรถ เว้ย ระวังระวัง ไปเร็วค่อยไปไปเร็ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ครับผม ก็ เจ้าอินดี้นะครับ ไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับก็นี่ข้างนี้ก็ดอกยางยัง ดู เยอะอยู่เนาะ ที่ไปเปลี่ยนมาก็คือข้าง ข้าง ข้างขวาครับข้างขวา เปลี่ยนมาเมื่อเช้าครับนี่ เปลี่ยนเสร็จก็ ไปได้ ประมาณสัก สี่สิบกิโลครับประมาณสี่สิบโลได้จากบ้านไป ประมาณสักสี่สิบเกือบห้าสิบโลแหละนะผมมันคำนวณระยะทางไม่ถูกนะครับแต่เอาแน่ๆว่า เกือบจะ สุดกำลังจะเข้าศรีสะเกษแล้วนะครับ ก็ ต้องบอกว่าขอโทษขออภัยพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับ เนื่องจากว่ามัน อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุ ก็คือ แต่ละคนมันก็มีเหตุผล หลายๆอย่างเนาะอย่างเหตุผลของผมว่าที่ผมยังไม่ได้เดินทางไป บุรีรัมย์ไปหาทีมงานโทรหนึ่งนะครับก็โทรไปบอกเสี่ยตินแล้วครับผมเมื่อเช้าโทรไปหาเสี่ยตินก็เสี่ยตินก็ไม่รับ นะครับผมไปถึงนู่นแล้วเกือบจะถึงศรีสะเกษแล้วจะเข้าเขตศรีสะเกษแล้วนะครับ แต่ เนื่องจากว่านะครับ ผมเดินทางไปเนี่ย ก็ไม่ได้บอกแม่แกแบบว่า อย่างเป็นทางการเท่าไหร่มีแต่บอกแกว่าเออจะไปวิ่งงานอยู่บุรีรัมย์สัก เอ่อสองอาทิตย์นะครับ แล้วค่อยจะกลับมานะครับค่อยจะกลับมาแต่ทีเนี้ยพอผมไปได้ประมาณสักสี่สิบกว่าโลแม่แกโทรไปบอกว่าหลานครับท้องเสีย หลานท้องเสียแกไม่รู้ด้วยนะว่าวันนี้ผมเดินทางนะครับ ผมก็แค่บอกเปรยๆไว้เมื่อหลายวันแล้วแหละแต่วันแกไม่รู้ว่าผมเดินทางผมไปแล้วก็แกโทรไปบอกว่าหลานท้องเสีย หลานท้องเสียพาไปหาหมอแกนึกว่าผมไปวิ่งงานไง ผมก็เออเอาไงดีวะ จอดรถ แล้วก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง ตอนแรกว่าจะบอกแกว่า เอ่อ กำลังเดินทางแหละแต่ก็แกก็ถามว่าอยู่ไหน ผมก็แค่บอกว่ากำลังจะไปบุรีรัมย์ แกบอกว่ากลับมาพาหลานไปโรงพยาบาลก่อน มันท้องเสีย แกก็พูดแค่นี้ ผมก็เอ้ากลับก็กลับผมก็ขับรถกลับมาครับ กลับมา หลังจากที่ขับรถกลับมาก็ มาถึง มาถึงเที่ยงครับกลับมาถึงนี่ตอนเที่ยงนะ กลับมาถึงนี่ตอนเที่ยงก็เอารถปิกอัพนะครับปิกอัพผมจะจอดไว้ข้างบ้านเลยเพราะว่าให้น้อง อ่าช่างอ้นดูให้ด้วยฝั่งนู้นเพราะว่าเราไม่ได้ อ่ากะว่าจะไปอยู่ ทั้งฤดูเพราะว่าผมมีงานเกี่ยวข้าวนาปังนะครับให้กับน้า แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะเอารถผมออกหรือว่าจะเอาคันนี้ออกนะครับ ผมก็เลย กลับมาวนรถกลับมาโทรหาเสี่ยติน โทรหาเสี่ยตินโทรยังไงเสี่ยตินก็ไม่รับตอนแรก นะครับ โทรมากลับมาถึงปุ๊บ ผมก็เอาหลานขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลก็ ไปฉีดยงฉีดยาเพิ่งกลับมาตอนประมาณบ่าย เกือบบ่ายสามนะครับกลับมาถึงบ้านก็ประมาณเกือบบ่ายสาม โทรศัพท์เครื่องนี้ครับอยู่ในรถ เพราะว่ากะว่าจะ ไลฟ์สดหรือทำคลิปไปด้วยนะครับ กะว่าไปสัก ได้ครึ่งทางก็จะเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ทีมงานจะทำคลิปหรือไลฟ์สดไป นะครับดันลืมโทรศัพท์ไว้ในรถดีนะมันไม่ระเบิดผมจอดตากแดดไว้ทั้งวันเนี่ย ไปก็ทีนี้จะไปหาเงินจ่ายค่ายาจะไปโอนเงินจ่ายค่ายาให้หลาน เพราะว่าเงินสดในกระเป๋ามีแค่สี่ร้อย หาโทรศัพท์ไม่เจอครับพี่น้อง แต่ก็ยังดีนะผม บัตร เอ ที เอ็ม ผมอ่ะมันอยู่ในกระเป๋า โอ้โหไปใช้บัตร เอ ที เอ็ม กดก็เสียค่ากดอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็เลยโทรไปคุยกับเสี่ยติน คุยกับเสี่ยตินเสร็จปุ๊บก็ เราก็บอกเหตุผลไปเนาะ อ่ามันไม่ใช่ข้ออ้างอ่ะมันเป็นเหตุผลนะครับก็พี่ๆน้อง เอฟ ซี ก็น่าจะเข้าใจนะคือมันเป็นเหตุผลมันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับผม ก็บอกว่า ไปแล้วแหละแต่ว่าพอดี <laughs> หลาน เข้าโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาอีกนะครับ แล้วก็ พ่อ แกก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ร่างกายแกนะครับสภาพ แต่ก็ พออยู่กับบ้านได้นะแต่ให้ไปนู่นไปนี่แกก็ไปไม่ได้เพราะว่าตาแกไม่ดี นะครับ แม่พอมาถึงบ้านปุ๊บตอนที่พาหลานไปโรงพยาบาลนะครับ แม่แกก็ อ่า บอกผมนะครับ ว่าไม่ต้องไปหรอก โทรไปบอกน้อง เพราะว่าถ้าผมไปปุ๊บถ้าขาดผมคนหนึ่งปุ๊บก็คือไม่มีใครพาไป หาหมอไม่มีอะไรอย่างพ่อบ้านนี้ก็ รถคันนี้ครับตายไปเรียบร้อยครับ อ่าชาร์ปละลายวาล์ว ก็ไม่มีใครพาแกไปหาหมอก็เลยต้องโทรเอาน้อง ลูกชายคนเล็กแกที่ เป็นเจ้าของ อ่าอะไรนะโซลาร์เซลล์ เจ้าของบริษัททำโซลาร์เซลล์อยู่ที่ ที่เดชหรืออยู่อุบลแล้วแต่เขาจะอยู่สาขาไหนเนาะ เอามารับแกไปหาหมอเหมือนกันเนี่ย นะครับ แกเป็นเกาแกเดินไม่ไหว อาการมันกำเริบนะ ปกติแกก็ไปนู่นมานี่ได้เมื่อวานแกอาการกำเริบ ก็นี่แหละครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผม อยู่ณตรงเนี้ยบ้านหลังนี้นะจะให้ดูนะ ก็ หลังนี้นะครับ หลังนี้ แล้วก็หลังนี้นะครับก็คือสามหลัง ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านผมเนี่ย ถ้าเกิดผมไปปุ๊บ หลังนี้ก็อยู่กันแค่ย่ากับหลาน นะครับสองคนไม่มีอะไรเลย นะครับหลังนี้ เวลาเก็บป่วยมาอย่างเข้าก่อนผมก็พาไป หาหมอ นะครับผมเป็นธุระให้ทุกอย่างเลยผมพาไปหาหมอ เพราะว่าสงสารแม่แกนะครับ แล้วก็ อย่างพ่อแกเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครมารับผมก็ต้องพาไปนะครับเพราะว่าลูกแกอีกคนก็รับราชการ และอีลูกชายคนโตก็อยู่กรุงเทพก็ไม่มีใครก็อยู่กันสองตายาย นะครับบ้านนี้ นี่คือเหตุผลนะอย่างบ้านนี้ถ้าผมไปก็สองตายายแล้วก็หลาน อย่างหลานผมเนี่ยก็ สภาพหลานก็อย่างที่เห็นนะครับเสียตินก็มาเจอมาเห็นแล้วเสียตินก็มานอนอยู่ที่นี่นะครับเสียตินมานอนอยู่ที่นี่ สามวันสองคืนนะครับผมมาอยู่ที่นี่สามวันสองคืนเสียตินก็มาเห็นสภาพบ้านผมอะไรทุกอย่างหมดแหละแกก็มานอนมากินอยู่นี่แหละ นะครับ แล้วก็เห็นว่าหลานผมเนี่ยคือร่างกายเขาไม่ ไม่สมบูรณ์เหมือนเด็กคนอื่นนะ ซึ่งแม่เขาก็เป็นพยาบาลอยู่ ที่โรงพยาบาลนวนครนะครับส่วนพ่อเขาทำงานอยู่ที่อมตะนครนะฮะ ทีนี้ก็อย่างว่าเนาะ พ่อแม่เขาก็ อยู่คนละที่นะครับ เอาพูดภาษาชาวบ้านก็เขาแยกทางกันนั่นแหละ ก็เลยมันกลายเป็นว่า ภาระก็เลยตกมาอยู่ที่แม่แต่ว่ารับเลี้ยงก็คือส่งเสียอะไรทุกอย่าง พ่อกับแม่เขาก็ร่วมกัน นะครับส่วน อ่าอยู่บ้านกินอะไรพาไปหาหมอก็จะเป็นผมหรือแฟนผมนะถ้าเกิดว่าอยู่ นะครับทีนี้ ผมถึงต้องให้แฟนกลับไปกรุงเทพคนเดียวนะครับผมก็อยู่ ดูแล แล้วก็ ไปแล้วครับเมื่อเช้าไปแล้วไม่ใช่ไม่ไปก็เดินทางไปได้ เกือบห้าสิบกิโลนะนะไปเกือบห้าสิบกิโล ท้ายแม่แกโทรตาม ก็เลยต้องตัดสินใจครับ อ่า เลือกที่จะกลับมา กลับมาก่อนเพราะว่า อ่าถ้าเราไปนู่น อ่าพูดแบบ ตรงๆเนาะเราจะไปตอนไหนเราก็ไปได้ ถูกไหมครับ เราจะไปตอนไหนเราก็ไปได้ อย่างเสี่ยตินก็บอกว่าเออให้อยู่ อยู่กับตากับยายก่อน อยู่กับหลานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นอะไรมาเป็นมาก มันจะไม่มีใครดูแล ครับ ได้ยังมากนะ
ไปหาเฮือนอีเหมียว
อืม มันจะไม่มีใครดูแลนะครับ ก็เลยต้อง ต้องอยู่นะครับต้องอยู่ นะครับ ต้องอยู่ ถามว่าคนบ้านนอกเราอ่ะ ก็ดูแลกันดี นะครับแต่ใครจะดูแลกันดีเท่าคนในครอบครัวเรา มันไม่มีนะครับ คนอื่นที่เขาไม่ใช่ญาติอ่ะ เขาไม่ได้มาดูแลเราเต็มร้อยหรอกครับ เขาไม่ได้มาดูแลเราเต็มร้อยนะครับผม นี่แหละเหตุผลที่ผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเดินทางกลับทั้งๆที่เราเดินทางไปแล้วด้วย นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเดินทางกลับ อ่าแล้วก็โทรไปคุยกับเสี่ยตินปรึกษากับเสี่ยติน นะครับบอกเหตุผลไปนะครับถามว่า อยากไปทำงานที่นู่นก็อยากไปนะครับผมเพราะว่า อ่าที่นู่นคือเราทำงานเราไม่ต้อง อยู่ๆทำๆนะเพราะว่ามันเป็นงานแปลง โรงงานแปลงใหญ่นะครับผม เราก็ไปได้นะ แต่พอ เจอแบบนี้แล้วเราก็เลยต้อง ต้องเลือกที่จะ อ่า ดูแลครอบครัวก่อน นะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของเพื่อนบ้าน ที่เขาจะต้องมาพาเราไป นะครับเกิดเขาพาหลานผมไปพาแม่ยายไปเสร็จปุ๊บ เขาก็ บ่นว่าเอ้ยทำไมนานจังวะ ไม่ใช่เรื่องของกูทำไมกูต้องรับภาระอะไรจะประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะ เข้าใจสถานการณ์นี้นะฮะ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ที่ผมบอกกับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ว่า จะไปโทรหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ไปไม่ถึงโทรหนึ่ง <laughs> ปีนี้นี่มันอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่ามัน เอ่อ ทุลักทุเลเหลือเกิน นะครับจะไปไหนมาไหนก็ลำบากทีนี้ นะครับเหตุผลประเด็นที่สอง ก็คือ สิ้นเดือนเนี้ย ผมต้องเดินทางลงไปกรุงเทพนะครับ ผมก็คุยกับเสี่ยตินอยู่นะว่าถ้าเกิดผมไปถึงบุรีรัมย์ผมก็จะทำงานกับเสี่ยตินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมก็ต้องกลับมาที่บ้าน นะครับแต่ในกรณีที่กลับมาเนี่ย ไม่แน่อาจจะเดินทางมาด้วยรถโดยสารแล้วมาเอากระบะ มาเอาปิกอัพคันนี้เพื่อที่จะเดินทางไปกรุงเทพ เพื่อที่จะ ไป ธุระ ส่วนรวมนะครับนั่นก็คือผมจะต้องไปไล่ เก็บซองผ้าป่านะครับ เพื่อที่จะมาร่วมงานบุญในวันที่สิบห้ามีนานะครับก็คือกลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนหน้า นะ ทีนี้พอ ถ้าเกิดผมลงไปกรุงเทพเนี่ย ก็กว่ามันจะได้มานะกว่าจะได้มาก็ อยู่ ยาวเป็นอาทิตย์ พอกลับมาถึงปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าจะเดินทางไปทำงานได้เลย ผมก็ต้องอยู่จนเสร็จงานบุญหลังจากเสร็จงานบุญเสร็จปุ๊บผมก็ต้องลงเกี่ยวข้าวนาปังนะครับประเด็นที่สามก็คือ ต้องเกี่ยวข้าวนาปังอยู่เกี่ยวข้าวนาปังก็ต้องมาดูกันว่า อ่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ผม อ่าจะลงเองหรือจะเอารถ อ่า ของอ้นไปลงนะครับนี่อันนี้ไปลงแต่ว่า จะเป็นผมขับหรือเขาขับยังไม่รู้นะครับนี่แหละปัญหาที่ผมต้องอยู่บ้านณตอนนี้นะครับผม ฉะนั้นแล้วก็เลยฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้เข้าใจตามกันนะ ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดติดตาม นะครับขอให้รักกันอยู่ตลอดนะครับอย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหน นะครับผมคือ หลายคนก็มีร้อยเรื่องราวร้อยเหตุผลเนาะ มันมันไม่ใช่ว่า อ่ามันเป็นข้ออ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเหตุผลแต่ละคนมันสำคัญความสำคัญเราต้องให้ความสำคัญแต่ละเรื่องมันต่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคน โชคหมานร่ำรวยสวัสดีครับ